เมื่อก่อนหมู่บ้านคลองช้างมีคนเลี้ยงช้างเยอะ แล้วมีช่วงหนึ่งขาดแคลนน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำช้าง แล้วต่างคนก็ไม่รู้จะอาบน้ำช้างที่ไหน หมู่บ้านอื่นก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน จะมีคลองในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีน้ำ หมู่บ้านอื่นก็พาช้างมาอาบน้ำที่คลองแห่งนี้ คนนั้นก็มา คนนี้ก็มา ชาวบ้านพากันบอกข่าวว่าที่นี่มีคลอง ต่างก็พาช้างมาอาบน้ำที่หมู่บ้านแห่งนี้ สมัยก่อนน้ำไม่ค่อยมี ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะอาบน้ำที่ไหน เพราะคลองนี้ถูกเป็นที่อาบน้ำของช้าง คนในหมู่บ้านก็พากันเลี้ยงช้างเยอะขึ้นเรื่อยๆ พอเวลาผ่านไปสักพัก ชาวบ้านก็มานั่งประชุมหารือกันเพื่อที่จะตั้งชื่อหมู่บ้าน แต่คิดอย่างไรก็คิดไม่ออก นึกไปนึกมา อ๋อ ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าคลองช้าง เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีช้างมาอาบน้ำอยู่ทุกวัน ก็เลยเป็นหมู่บ้านคลองช้างจนถึงปัจจุบัน ณ ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านคลองช้าง ตั้งอยู่ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี